I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับ ก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป่าปอน PG นะครับทุกคนก็โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในค่าย PG เช่นเคยนะครับผมนะเออก็มาอยู่กันในเกมสาวถ้ำนะครับ ผมทุกคนอ่ะก็เล่นเป็นเวลาสี่ทุ่มยี่สิบเก้านะครับสี่ทุ่มครึ่งนั่นเองเด้อทุกคนนะไป ไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับ เราจะมาซื้อฟีเจอร์แล้วกันนะครับไปเฮ้ยพอดีเป๊ะๆเลยนะครับทุกคน อ่ะโอเค ผมจะวัดไม้เดียวจบไปเลยแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นช่องใหม่นะครับของผมเองนะครับ ช่องนี้นะครับเนาะก็แทนช่องเก่านะครับ ช่องเก่าเพิ่งโดนแบนไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนอ่ะไปโอเคสวยครับคิวโอเคสีสีเขียวโอ้โหไวมานะครับทุกคนอือหือบักปอบ <laughs> ว่าไปอีกใจไม่ค่อยดี หมดแล้วนะหมดแล้วนะ <laughs> โอเค โอ้โห หมดแล้วนะ <laughs> เราเล่นเทหน้าตักเลยเค โอ้โห ไม่เป็นเควะเพื่อน อือหือโอเคนะครับ อีกห้ารอบนะครับทุกคน ขอเจมเจมโอเคได้อยู่ เขียว เขียว เออ แจ๋ว <laughs> แจ๋ว แจ๋วสิบจ้องหนึ่งโอเค โอ้โห ทุกคนเอ้ย <laughs> วัดใจนะครับ มันต้องอย่างนี้ โอเค อีกสามไม้นะครับ ขอเจมเจมขอเจมเจมสักไม้นะครับนะ โอ้โห ไม้สุดท้ายนะครับ เอาดีๆ สวย แม่นฉันรักเธอ โอ้โห ทุกคน คูณเท่าไหร่เมื่อกี้ คูณยี่สิบแปดนะครับผม โอ้โห อย่างสุดนะ ไม้เดียวกำไรเกือบหมื่นนะครับ ไม่พูดเยอะนะ เจ็บคอนะครับ กี่นาทีวะเนี่ย โอ้โห สองนาทีนะครับทุกคน เออ มันต้องอย่างนี้นะครับ โอ้โห อ่ะ โอเค ผมจะซื้อ โหดโหดสัก ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะครับบอกตรงนะครับทุกคนนะแต่เอาเพื่อคนดูนะครับนะผมถือว่าผมก็กำไรซื้อนะครับเนาะก็ทุนพามาสามพันนะครับถ้าผมซื้อไปอีกห้าพันผมก็ยังไงก็บวกอ่ะเอออ่ะโอเคเพื่อคนดูนะครับเพราะคลิปมันสั้นนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปมันสั้นจริงๆนะครับปะ จริงๆผมก็หมุนเล่นได้นะครับทุกคนแต่ว่าไม่เอาอ่ะเออเผื่อมันสุดกว่านี้นะครับเห็นมันมาไม้แรกสุดแล้วนะครับ แต่ตามตำราไม้สองคือดูด <laughs> เอาจริงๆนะครับ เคช่องหนึ่งมา อือหือเอาเรื่องนะครับซื้ออาพันนะเนี่ย เฮ้ย สวย สิบช่องหนึ่งอือหือบักปอบมือเฮ้ยโดนแล้วกู <laughs> ไม่น่าเลย <coughs> เรียบร้อย โอ้โห เซ็งเป็ดนะครับแบบนี้ <laughs> โอเค เออ เออขออีกหน่อยนึง โอเค <laughs> โอ้โหอยู่ดีไม่ว่าดีนะครับทุกคนนะ <laughs> อ่ะ โอเคนะครับเกือบไม่รอดนะทุกคนนะ <laughs> แพ้เสียไปพันสองนะฮะ โอ้โห อ่ะไปกด เล่นๆนะครับทุกคนนะให้คลิปมัน <tsk> ยาวกว่านี้หน่อยนึง ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค มักปอมเงยอ่ะโอเคพอดีกว่านะครับทุกคนนะ โอ้โหอยู่ดีไม่ว่าดีจริงๆ โอ้โหหาเรื่องนะครับ <laughs> ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับเนาะก็บอกมา ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับเนาะแจ๋ว <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายเด้อทุกคน